สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบพ้อกับยายใสคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายใสสิมาเล่าเรื่องตำนานโคกป่าช้า โคกป่าช้าเก่านะพี่น้อง สมัยก่อนตาทวดเพิ่นเล่าให้ฟัง เล่าให้ป้าให้ลุงฟังนะพี่น้อง สมัยก่อนนะ ตาเพิ่นไปงานศพเด้อพี่น้อง งานศพคนสมัยโบราณนะ สมัยก่อนนะ แต่สมัยตากับตาทวดยายทวดนั่นล่ะ เพิ่นก็สิไปงานศพ ในหมู่บ้านก็สิมีคนตาย ตายก็คือตายเจ็บตายป่วยธรรมดาล่ะพี่น้อง แบบกองฟอนในโคกมีป่าช้านะ บัดทีนี้เพิ่นก็ให้ญาติๆ เพื่อนบ้านแหน่นะ ไปหาตัดไม้ ตัดไม้ เพิ่นก็สั่งว่าผู้เฒ่านะ เพิ่นบอกว่าให้ไปตัดต้นไม้ที่มันเป็นๆ เด้อ ต้นจิกหรือต้นหยังก็ได้ แล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็เอาล้อเข็นหรือหยังไปเข็นเอา แล้วเอาไปไว้คือโคกมีป่าช้าวัดป่านะพี่น้อง หั่นล่ะ เขาเจ้าก็เข็นแก่ไปหั่นล่ะ บัดทีนี้พอเอาไปเรียงกันไว้แล้ว แต่ว่าผู้ที่ไปตัดน่ะ บ่อยากตัดต้นไม้เป็น บัดทีนี้เสียดาย ผัดมันมีต้นไม้ตายนะพี่น้อง อยู่ในป่า ป่าก็คือป่าข้างเถียงข้างหยังเจ้าของน่ะ เป็นไม้นาเจ้าของซี้นะ ไปตัด พากันไปตัด ความเสียดายว่าต้นมันกำลังงาม ก็บ่ต้องตัดดอกว่าซั่น มันมีต้นไม้ตายอยู่หลายต้นอยู่ เอาต้นไม้ตาย เพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้พากันตัดไม้ตายไปเลื่อยเอานะพี่น้อง สมัยก่อนเอาเลื่อยเนาะ สองคน เลื่อย เลื่อยคนละข้าง เพิ่นก็กองใส่กับล้อเข็น เพิ่นก็เอามาไปกองไว้ เป็นกองฟอนไว้เด้ เตรียม ช่วงระยะเตรียมน่ะคือต้อง 3 มื้อพุ้นเด้พี่น้อง เตรียมฟืนเตรียมหยังหั้นนะ บัดทีนี้ผู้เฒ่าอยู่ในบ้านเพิ่นก็เลยบอกว่า อันสะมาเอาไม้ตาย สั่งให้เอาไม้เป็นคือบ่เอาว่าซั่น เพิ่นเสียดาย บ่เป็นหยังดอก ด้วยคนบ่เชื่อนะพี่น้อง คนบ่เชื่อนะ เพิ่นบอกให้ไปเปลี่ยนอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ไป เพิ่นก็เลยเลย พอถึงกำหนดเผาน่ะก็เลยตามเลยนะ บัดทีนี้พอเพิ่นเอาไปฮอดป่าช้า เพิ่นก็ทำพิธีเผานะพี่น้อง มื้อนั้นพอฮอด 4 โมงแลง เพิ่นก็ทำพิธีเผา ก็ลุกบึมๆๆ ขึ้น คนก็ทยอยกลับนะ ซึ่งบ่แม่นญาติเขาเจ้าก็ฟ้าวเผาแล้วนะ เพิ่นก็กลับนะ ก็สิเหลือแต่ญาติๆ เพิ่น เหลือแต่ญาติๆ เพิ่นเนี่ย ท่อนฟืนน่ะนะ ใส่นะ บัดทีนี้ มันหันบ่ไหม้เด้พี่น้อง มันกลิ้งลงบัดทีนี้ กลิ้งลงกองฟอนแหมพี่น้อง พลิกบับลง เนื่องจากไม้น่ะ มันเป็นไม้ตาย มันก็เลยไหม้เร็ว เบิดเร็วนะพี่น้อง ด้วยความบ่เชื่อผู้เฒ่าหั่นล่ะ ความโบราณเขาเจ้าถือ คนก็ทยอยกลับเนาะ ก็จะมีส่วนหนึ่งก็ยังบ่ทันกลับ ก็เลยเห็นนะพี่น้อง ว่ามันพลิกกลับ ศพมันกลิ้งลงเลยนะ ไม้ก็เริ่มร่อยหรอลงอยู่เลาะๆ น่ะ มันไหม้เร็วนะพี่น้อง ไม้ตายนะ ก็กลิ้งลง คนก็แตกตื่น ก็ส่วนหนึ่งคนบ่ทันกลับก็มีนะ ทยอยกลับนะพี่น้อง เพิ่นก็ท้อนขึ้นมา ท้อนขึ้นมา สัปเหร่อก็ท้อนฟืนน่ะนะพี่น้อง เอาใส่ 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 บัดทีนี้มันสิบ่ไหม้ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยมีล้อยางในรถนะพี่น้อง เพิ่นก็เอามาจุดใส่กับน้ำมันก๊าซ ให้มันลุก ให้มันไหม้ ท้อน ท้อน ล่ะ บาดนี้กล่าวถึงตอนดึกๆ เด้ ด้วยญาติสามคน ลอกับสัปเหร่อเป็นสี่คนนะพี่น้อง ก็เลยนอนเฝ้าอยู่โคกป่าช้านั่นล่ะ เพิ่นซึ่งแต่มันก็ติดวัดนะ สัปเหร่อเพิ่นก็คอยท้อนฟืนท้อนหยังซอยนะพี่น้อง เก็บเข้าเพื่อให้มันมอด พอดึกๆ มามันก็มอดมอดลงนะพี่น้อง มันก็จะเป็นเถ้าเนาะ มันก็เป็นเถ้าสีออกขาวๆ ก็อยู่ทั้งกันทั้งสามคน สี่กับสัปเหร่อนั่นล่ะ เพิ่นก็เฝ้าเด้พี่น้อง เฝ้า ย้าน ถ้ามันบ่ไหม้อะ ย้านหมาย้านหยังมาข่วนนะ สมัยก่อนมันจะเป็นจั่งซี้นะ หมามันสิมาข่วนเอาไปกินเอาหยังจั่งซี้นะ ถ้ามันบ่ไหม้ ก็อยู่กันสี่คนเด้พี่น้อง ดึกๆ คืนนั้น ก็สิมีชายร่างดำๆ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงกองฟอนพี่นั่นล่ะ ก็ว่าสินอน ได้ยินเสียงไก่ขัน ก็เลยหายไปในความมืดเลย บาดนี้พวกสี่คนนี่ก็เลยย้านเนาะ แต่ว่าสัปเหร่อเพิ่นบ่ย้านดอก ก็บอกว่าบ่ต้องย้านดอก เขามาเบิ่งร่างเขาว่าซั่น สัปเหร่อว่าปกติจะบ่ค่อยได้แบบว่ามานอนเฝ้า เพราะว่ามันกลิ้งลงมาเนี่ย ศพกลิ้งลงมา กับไม้น่ะ มันเบิดก่อนนะ มันมอดก่อนนะพี่น้อง จนว่าได้นอนเฝ้า ได้เอายางในรถ ยางหยัง แล้วก็กับน้ำมันก๊าซน่ะ ราดเผาไหม้นะพี่น้อง ให้มันไหม้นะ จนได้นอนเฝ้าเลยนั่นล่ะ เพราะว่าสิไปเอาทางใดบ่ได้แล้วไม้ เพิ่นเอามาแค่นั้น มันเป็นไม้ตาย มันก็เลยไหม้เร็วนะพี่น้อง โบราณเพิ่นถือนะ ให้เอาไม้เป็นตัดไว้เลย ตัดไว้มันก็ตากแดดไว้อยู่แล้ว เอาไปไว้พุ้นเลยนะ ไปกองไว้ เพิ่นหั้นบ่เอา เพิ่นเสียดาย เพิ่นเอาไม้ตายอยู่ในป่าดีกว่าว่าซั่น ตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่นถือนะพี่น้อง ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นสิบอกนะ นั่นล่ะ ตาทวดเพิ่นก็เลยไป เพิ่นก็เลยมาเล่าให้ลูกๆ ป้าๆ ลุงฟังนะพี่น้อง ยายใสก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง สำหรับคลิปนี้ยายใสก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ